สวัสดีค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศที่ไปเที่ยวสวนทุเรียนมานะคะ ที่สวนหลงรักลับแลที่ลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ภายในสวนเขาก็จัดระเบียบค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็สวยงามนะคะ บรรยากาศแล้วก็วิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะ เอ่อ ทุเรียนของลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ก็เลยมีรสชาติที่อร่อยหวานมันนะคะ ก็อยู่ที่ในเรื่องของดินในการเพาะปลูกด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในสวนกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าในการปลูกของเขาอะค่ะ เขาจะไล่ระดับไปเนาะ
อันอันนี้หมอนหรือว่า
เหมือนเวลาเราเก็บเกี่ยวอะเขาจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ไม่ได้พร้อมกันทั้งหมดเนี้ยค่ะ
อ๋อแต่ยังไม่ทันเป็นหมอน
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหมอนทองเนาะ อ่า รู้สึกว่าจะมีพันธุ์อะไรนะพื้นเมืองอะค่ะ เหลืองพัฒนาของเขาต้นหนึ่งเนาะ มันจะมีที่นี่ที่เดียวด้วยเนาะ ค่ะ แล้วก็ไปดูกันนะคะ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะว่าต้นทุเรียนเป็นยังไงเนาะ เราก็ไปดูนี่ผลของเขานะ ลูกเล็กๆอยู่เลยเนาะ ผลผลิตน่าจะ เอ่อ ถึงเดือนสิงหาเลยนะคะ เห็นน้องเขาบอกอย่างนั้นนะคะ แล้วในสวนเขาก็จะมีรถแบบนี้ค่ะขึ้นดอย บอกก่อนนะคะ ที่เนี่ยเป็นดอยนะ ไม่ได้เป็นพื้นราบนะคะ ในการปลูกทุเรียน เพราะนั้นเวลาเขาจะเก็บทีเหมือนจะต้องมี อ่า รถมอเตอร์ไซค์ว่าที่จะพ่วงซ้ายขวาที่จะนำทุเรียนลงมาอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะดกเนาะ นี่ก็ยังลูกเล็กอยู่นะ ยังไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ คือเขาจะมีระยะเวลา
เหลืองพัฒนานี่คือ
แล้วก็ ไล่ระดับไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีที่เก็บเกี่ยวได้บ้างแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
พื้นเมือง
ก็มี หลายๆคนเห็นว่า เอ่อ เจ้าของสวนทุเรียนเวลาผลผลิตออกมาเนี่ย โอ้โห เหมือนจะรับทรัพย์กันเต็มๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่รู้หรือไม่คะว่ามันไม่ง่ายเลยนะคะ กว่าจะปลูกได้ และระยะเวลาในการปลูกเนี่ยมันใช้เวลาหลายปีมากๆเลย หกเจ็ด ปีเป็นอย่างน้อยนะคะ ที่จะได้ผลผลิต และระหว่างนั้นน่ะมีตายไปบ้างอะไรบ้าง ถ้าไม่ดูแลและใส่ใจนี่คือผลผลิตก็แทบจะไม่ค่อยได้เนาะ เพราะนั้นต้องใส่ใจมากๆเลยสำหรับการปลูกทุเรียนต้องมีใจรักด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้น้องเขาก็เล่ามาเนาะ ทีนี้เขาใส่ใจอ่ะ เขาดูแลเนาะ ตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ยค่ะ จะเห็นว่าสวนเขาว่ามีระเบียบแล้วก็ไม่รกเลยอะค่ะ แล้วก็สวยงามเนาะ เขาใส่ใจจริงๆ แล้วผลผลิตเขาก็ดกงามเลยทีเดียวนะคะ
เก็บได้เมื่อไหร่นะ ประมาณสองเดือน สองเดือน
ก็สวนก็จะอยู่ที่นานกกกนะคะ เราก็เข้ามากันเนาะ ก็จะแถวเนี้ยก็จะเป็นดอยเลย ถ้าลึกไปอีกก็คงจะ เป็นดอยอะไรเงี้ย เราไปไม่ถึงนะคะ แล้วก็จะมาแค่โซนนี้ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้ละ ทางก็ไม่ได้ลำบากมากเกินไปนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะคะ
เฮ้ยนี่ไง